สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพัชรีเชื้อปู่หรือครูปูนะคะครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกเจริญจิตวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นเรื่องกราฟของคู่อันดับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เขียนกราฟของคู่อันดับที่กำหนดให้บนระนาบในระบบพิกัดฉาก 2. อ่านคู่อันดับของจุดบนกราฟ กราฟของคู่อันดับ นะคะ เรามาทบทวนจากครั้งที่แล้วนะคะ กราฟ ของคู่อันดับนะคะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ของเส้นจำนวนในแนวนอนหรือแกน x และเส้นจำนวนในแนวตั้งหรือแกน y นั่นเอง ตัดกันที่จุดกำเนิด 0 0 ในระนาบเดียวกัน โดยแบ่งระนาบที่แกน x และแกน y ตัดกันออกเป็น 4 จตุภาคนั่นเองค่ะ ตรงนี้คือจตุภาคที่ 1 จตุภาคที่ 2 จตุภาคที่ 3 และจตุภาคที่ 4 ค่ะ และมีจุดกำเนิดคือ 0 0 นั่นเอง นะคะ การอ่านกราฟนะคะ เด็กๆ เรามาอ่านกราฟกัน นะคะ มาดูกันก่อนค่ะ จงเขียนบอกพิกัดของจุด M N O P Q R S และ T มาดูจุด M กันก่อนค่ะ จุด M ตรงนี้คือ 0 0 ถูกไหมคะ อยู่ตรงจุดกำเนิดนั่นเองนะคะ เราจะได้ M 0 0 ต่อไปจุด N ค่ะ N แกน x ที่ -4 แกน y ที่ -2 ดังนั้น จุด N ก็คือ x เป็น -4 y เป็น -2 ค่ะ ต่อไปค่ะ O นะคะ O ขอโทษนะคะ จุด N เราจะอยู่จตุภาคที่ 3 นั่นเอง ต่อไปค่ะจุด O จุด O ตรงนี้จะอยู่จตุภาคที่ 2 นะคะ X เป็น -1 y เป็น 1 ดังนั้น จุด O นะคะคือ -1 2 ค่ะ จุด P จุด P อยู่จตุภาคที่ 2 นั่นเองนะคะ x เป็น -2 y เป็น 4 จะได้จุดก็คือคู่อันดับ -2 4 ค่ะ ต่อไปจุด Q ค่ะ x เป็น 2 y เป็น 3 Q 2 3 อยู่จตุภาคที่ 1 ค่ะ เป็นบวกทั้งคู่เลย ถัดไปค่ะ R นะคะ x เป็น 0 แต่แกน y คือ -5 นั่นเอง ตรงนี้นะคะ เราจะได้คู่อันดับ 0 -5 ต่อไป S ค่ะ x เป็น 3 y เป็น -2 นะคะ เราจะได้คู่อันดับ s เป็น 3 y เป็น -2 ค่ะ อยู่ตรงนี้ และสุดท้าย t ของเราค่ะ x นะคะ แกน x อยู่ที่ 5 แต่ y เป็น 0 ดังนั้นคู่อันดับได้คือ 5 0 นั่นเอง กิจกรรมถอดรหัสค่ะเด็กๆ The exercise are carefully graded ข้อความข้างต้นสร้างรหัสโดยใช้คู่อันดับแทนตัวอักษรตามที่กำหนดบนระนาบได้อย่างไรนะคะ เด็กๆครูมีคู่อันดับมาให้นะคะ บนกราฟนะคะ ให้เด็กๆลองถอดรหัสค่ะ ตัว T นะคะ ตัว T อยู่ตรง x เป็น -1 y เป็น -5 เขียนคู่อันดับได้คือ -1 -5 ค่ะ ถัดไปค่ะตัว h ตัว h อยู่ตรงไหนเอ่ย ตัว h อยู่ตรงนี้นะคะ x เป็น 1 y เป็น 5 เขียนคู่อันดับคือ 1 5 ค่ะ ถัดไปค่ะตัว e x เป็น -2 y เป็น 4 เขียนคู่อันดับได้เป็น -2 4 ค่ะ ตัว e ค่ะ -2 4 ตัว x x เป็น -5 y เป็น -1 นะคะ เขียนคู่อันดับได้เป็น -5 1 ขอโทษค่ะ -5 -1 ตัว e -2 4 ค่ะ ต่อถัดไปค่ะที่ยังไม่ได้หาคือตัว r ตัว r นะคะ แกน x เป็น 1 แกน y เป็น -5 เขียนคู่อันดับได้เป็น 1 -5 ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัว c x เป็นลบ4 y เป็น2ลบ4 2ค่ะ ตัว i x เป็น2 y เป็น4คู่อันดับ2 4ค่ะ ตัว s ค่ะ นะคะตัว s x เป็น0ตัว x อยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็น0 y เป็นลบ6ค่ะ ตัว e ลบ2 4 s คิดมาแล้วนะคะ0ลบ6ค่ะ ถัดไปตัว a x เป็นลบ6 y เป็น0ตัว r คู่อันดับ1ลบ5 e คู่อันดับลบ2 4ค่ะ คู่ไหนที่ครูคิดมาแล้วนะคะครูจะพูดเร็วๆเลยเนาะต่อไปตัว c นะคะลบ4 2ค่ะ a ลบ6 0 r 1ลบ5 e คู่อันดับลบ2 4 f นะคะ f ตรงนี้นะคะ x เป็นลบ1ค่ะ y เป็น5นะคะจะได้คู่อันดับลบ1 5ถัดไป u ค่ะ x เป็นลบ2ตรงนี้นะคะ y เป็นลบ4ค่ะ ถัดไป L L อยู่ตรงนี้นะคะ x เป็น5 y เป็น1ค่ะ L นะคะ x เป็น5 y เป็น1ค่ะ y อยู่ตรงนี้ค่ะลบ2 1คู่อันดับลบ2 1ถัดไปค่ะตัว G นะคะตัว G ตัว G ตรงไหนเอ่ย ตัว G นะคะหาตัว G ตัว G เจอแล้วนะคะอยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะ x เป็น0 y เป็น6คู่อันดับ0 6ค่ะ R คู่อันดับ1ลบ5 A คู่อันดับลบ6 0ถัดไปค่ะตัว D ค่ะ ตัว D ลบ3 3นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ E ลบ2 4และสุดท้าย D ค่ะลบ3 3เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหม มาถึงช่วงเวลาการบ้านแล้วค่ะ คู่อันดับ0 -6 4 -2 คู่อันดับ6 0คู่อันดับ-2 4คู่อันดับ-1 -5 คู่อันดับ2 4คู่อันดับ6 0คู่อันดับ-2 4คู่อันดับ0 -6 จากคู่อันดับข้างต้นนำมาแทนด้วยตัวอักษรแล้วเขียนประโยค เป็นประโยคได้อย่างไรนะคะ จากกิจกรรมถอดรหัสให้นักเรียนลองไปทำการบ้านดูค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ